สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Diamond Magic Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำเดือนสิงหาคม พศ 2564 นะคะ เรามาเริ่มดูดวงกันว่าเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้าง ต้องขออภัยด้วยนะคะที่เดือนนี้ทำคลิปช้าลงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าติดภารกิจหลายๆอย่างเนาะก็ ทำให้ไม่ได้ ทำเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าจะพยายามทำให้มันเร็วขึ้นนะ ขออนุญาตเปิดดวงของชาวลัคนาราศีกุมนะคะ เปิดมาก็สวยงามเลยนะ ชาวลัคนาราศีกุม ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วงนี้นะคุณเองก็เรียกว่ามีความสุขในระดับหนึ่งแหละ แต่อาจจะเป็นด้วย เรื่องของโควิดหรืออะไรนะ ก็เลยทำให้ตัวคุณเองก็ยังรู้สึกอึดอัดนิดนึงนะคะ รู้สึกเหมือนผูกมัด อาจจะต้องอยู่บ้านหรืออะไรเงี้ยค่ะ ทั้งที่จริงๆตัวคุณเองก็ เรียกว่า อยากไปเฉลิมฉลอง อยากไปสังสรรค์กับเพื่อนแล้วอะไรเงี้ย บางคนรู้สึกเบื่อหน่ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังอยากที่จะไปเที่ยวไปสังสรรค์นะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ แต่ว่าให้ระวังในเรื่องของโควิดนิดนึงนะ ไพ่ออกมาเลยว่าตัวคุณเองอึดอัดแหละ แต่ว่ายังขยับอะไรไม่ได้อะแต่ช่วงนี้เหมือนบางคนก็คิดมีแผนว่าจะจัดงานวิวาห์หรืออะไรนะ ก็ อาจจะต้องเลื่อนไปก่อนนะคะ เป็นช่วงของว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะสำหรับเรื่องของการงานนะคะ การงานของ ชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงนี้นะ ชาวราศีกุม การงานของคุณนะคะ ช่วงนี้จะเป็นในเรื่องของเรียกว่าชั่งใจอะเหมือนประมาณว่าตัวคุณเองก็มีสภาวะที่ว่าจะต้องแบบคอยดูแลลูกทีม หรือว่าคอยดูแลลูกน้อง หรือมีคนที่มาขอความช่วยเหลือในเรื่องของการงาน ซึ่งตัวคุณเองก็ใจดีนะ คุณก็ช่วยเหลือเขาเต็มที่นะคะ ก็ขอให้คุณแบ่งรับแบ่งสู้ในการช่วยเหลือนะ เดี๋ยวขอเปิดเพิ่มนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีกุมในเรื่องของการงานนะคะ ว่าช่วยเหลือเนี่ยช่วยเหลือด้านใด อาจจะเป็นช่วยเหลือในเรื่องของการเงินหรืออะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นการเรียกว่ารอเวลาให้ สถานการณ์มันดีขึ้นเลยประมาณนี้ แล้วตัวคุณเองก็เป็นเหมือนที่ปรึกษาของน้องๆในทีม หรือว่าเป็นที่ปรึกษาของเพื่อนร่วมงานทุกคนนะ คุณเองก็จะเป็นที่รักของหัวหน้าด้วย แล้วก็เรียกว่าเหมือนตัวคุณเอง จริงๆตัวคุณเองก็มีความเหนื่อยมีความรู้สึกกังวลใจแหละแต่ตัวคุณเองก็ใจดีสู้เสือนะคะให้คุณสู้ต่อไปนะอย่าเพิ่งท้อเพราะว่าในเรื่องของการงานเหมือนรอคอยที่จะรับโอกาสดีๆค่ะช่วงนี้อาจจะต้องช่วยเหลือคนอื่นไปก่อนแต่ว่าการช่วยเหลือนั้นจะส่งผลกับตอบแทนกลับมาหาคุณนะทำให้คุณมีความสุขในเรื่องของการเงินการอะไรคุณก็จะได้มาจากการงานนี่แหละทำให้มันดีขึ้นนะในเรื่องของตรงนี้การงานนะคะมีโอกาสที่จะต้องต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายนะด้วยความคุณต้องเรียกว่าคุณต้องทำจิตใจให้มันเข้มแข็งแล้วคุณเองก็จะมีความสุขนะคะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ช่วงนี้นะให้ระวังในเรื่องของ เรียกว่า อุบัติเหตุนะคะบางคนก็อาจจะไม่ได้อุบัติเหตุหรอกอาจจะมีครรภ์หรือมีบุตรนะเพราะไพ่โชว์ขึ้นมาซึ่งไม่เกี่ยวกับการงานแต่ว่าช่วงนี้สำหรับคนที่ทำงานอยู่ก็อาจจะแบบว่าอาจจะมีในเรื่องของเข้าโรงพยาบาลมีบุตรได้อาจจะไปตรวจครรภ์แล้วพบเจอสิ่งดีๆนะคะซึ่งการงานก็คือส่งผลในเรื่องของสิ่งดีๆให้คุณแหละไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ สำหรับเรื่องของ การเงินนะคะการเงินช่วงนี้นะเป็นช่วงที่เรียกว่า คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะมีโอกาส เรียกว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขในเรื่องของการเงินนะสังเกตจากเด็กนะก็คือเขาเล่นเขามีความสุขเนาะจากไพ่นะคะพื้นดวงบอกว่าคุณมีโอกาสได้รับเงินนะมีก้อนเงินเข้ามาแต่ไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มากเป็นเงินเล็กๆน้อยๆนะคะช่วงนี้เหมือนเป็นช่วงโควิดหรือเปล่าใครๆก็อาจจะแบบว่ามีปัญหาติดขัดเรื่องการเงินเนาะเดี๋ยวขอเปิดเรื่องการเงินให้คุณเพิ่มขึ้นนะคะ การเงินของคุณก็ดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรดูแล้วเหมือนคุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินอะเหมือนโอกาสมีความสุขในเรื่องของการเงินมีโอกาสหมุนเงินคล่องค่ะได้เงินเข้ามานะเป็นช่วงรอคอยเลยอ่ะช่วงนี้คือเหมือนชาวราศีกุมช่วงนี้รอคอยที่จะได้รับงานได้รับเงิน เป็นเรียกว่ามีความสุขนะอนาคตของคุณคือโอเคอ่ะในเดือนนี้นะคะสำหรับเดือนนี้ก็คือคุณมีโอกาสที่จะสมหวังไม่ว่าเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะอาจจะเป็นเรียกว่า ผ่านพ้นอุปสรรคด้านการเงินได้มีโอกาสที่จะหมุนเงินคล่องนะคะบางคนอาจจะถูกหวยรวยเบอร์ด้วยซ้ำแต่ว่าไม่ได้ก้อนใหญ่มากหรอกดูแล้วเพราะว่าการเงินไพ่ที่ออกมาไม่ได้แบบไอ้นี่มากนะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะสำหรับเรื่องการ ความรักดีกว่าเนาะความรักสำหรับคนโสดค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเบื่อหน่ายเนาะไม่อยากที่จะไปศึกษาใครไม่อยากที่จะไปคบเจอหรือว่าไปพูดคุยกับใครเลยนะคะ ก็ ขอดูไพ่เพิ่มเติมนิดนึงสำหรับคนโสดนะคะ คนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแหละแต่เหมือนอาจจะเป็นรักสามเศร้าหรืออะไรทำให้ตัวคุณเองก็รู้อยู่ว่าเขามีคนรักอยู่แล้วหรือว่า ตัวคุณเองเนี่ยยังผูกติดกับอะไรบางอย่างก็เลยทำให้ตัวคุณเองอ่ะยังไปไหนไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นใหม่นะคะสำหรับคนที่โสดอยู่นะช่วงนี้ แต่ว่าให้ระวังเรื่องของคนที่เขามีคู่อยู่แล้วนะ ให้ระวังมากๆนะคะสำหรับความคนโสดนะ คนที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นคนที่รักอิสระ มีความมั่นคงในเรื่องของการเงินนะ เขาคนนี้คือเรียกว่ามีครอบครัวมาแล้ว หรือผ่านการมีครอบครัวมาแล้วค่ะ ให้ระวังในเรื่องของตรงนี้ให้ดี หรือว่าคุณอาจจะเข้าไปเป็นมือที่3ของเขา หรือตัวคุณเองอาจจะมีคนรักอยู่แล้ว ให้เรียกว่ามีคนที่คุณชื่นชอบอยู่แล้วอะแต่ว่าคนที่เราชื่นชอบเนี่ย เขาก็ เรียกว่ามี ความสัมพันธ์กับคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของรักสามเศร้าเลยแหละ ให้ระวังเลยนะคะสำหรับคนโสด แต่ตัวคุณเองก็จะเจ็บนะ แล้วก็ถอยห่างออกมา หรือตัวคุณเองอาจจะหยุดพักในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะ ขออนุญาตดูดวงคนมีคู่นิดนึงนะคะ คนมีคู่อยู่แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรนะ เป็นเรื่องของ มุ่งเน้นไปในเรื่องของการงานซะมากกว่า แล้วก็ไม่ได้สนใจนะคะ ว่า เรื่องอย่างอื่นจะเป็นยังไง ทำไมถึง The World ออกมาเยอะจัง เป็นในเรื่องของ เบื่อหน่ายนะคะ เบื่อหน่ายกัน อาจจะมีการเบื่อหน่ายกัน รอคอยเวลาที่จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานนะคะ ชีวิตคู่ของคุณช่วงนี้เป็นในเรื่องของเน้นไปในเรื่องของการงานซะมากกว่า เพราะว่าเหมือนมีการงานต้องคุ้นคิดอะค่ะ มีปัญหาต่างๆเข้ามาทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องชีวิตคู่มากมายเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็สามารถที่จะ เรียกว่าประคับประคองกันไปได้แหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบ ต่อสู้ไปไม่ได้นะ สำหรับคนที่มีคู่ก็ถือว่าช่วงนี้เป็นในช่วงของสภาวะคงตัวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะผ่านอุปสรรคทั้งหลายไปได้เนาะ ก็สู้ๆนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ในเรื่องของความรักนะคะ ค่ะเรื่องของการเรียนช่วงนี้นะ รู้สึกเบื่อหน่ายเนาะสำหรับคนที่เรียนอยู่รู้สึกเบื่อหน่ายกับการเรียนออนไลน์ อาจจะเป็นด้วย ภาวะ โควิดไม่ได้ไปเจอเพื่อนๆเลยไม่มีพละกำลังในการเรียนรู้สึกเบื่อหน่ายไปหมดนะคะ แต่ว่าตัวคุณเองก็จะได้รับโอกาสได้รับคะแนนที่มันดีอยู่แหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่แบบตัวคุณเองสู้ไปไม่ได้นะ เดี๋ยวขอเปิดในเรื่องของการเรียนเพิ่มให้นะคะ การเรียนมีโอกาสได้คะแนนค่ะ ได้คะแนนถือว่าได้รับคะแนนได้รับโอกาสโห Ace of Pentacles Ace of Cup เข้ามาคือมีชัยชนะในเรื่องของการเรียนนะ ได้คะแนนสูงเลยแหละ ดูแล้วคือมีโอกาสที่จะได้คะแนน เพียงแต่ช่วงนี้พักผ่อนน้อยอาจจะเป็นการอ่านหนังสือเยอะหรือเปล่า ให้คุณนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะ ก่อนที่จะเริ่มเรียนออนไลน์นะคะ จะได้ต่อสู้กับอุปสรรคทั้งหลายไปได้ พ้นเรียกว่าสร้างกำลังใจดีๆให้ตัวเองนะ เพราะไพ่ออกมาว่ายังไงคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนเลยแหละ คะแนนมีโอกาสเข้ามาได้คะแนนที่คุณพึงพอใจนะ เพียงแต่ตัวคุณเองอะเบื่อหน่ายกับมันไปเองมากกว่านะคะ ขอให้คุณสู้แล้วคุณจะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยดีสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ โดยรวมชาวลัคนาราศีกุมภ์ในช่วงนี้นะ ก็ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินความรัก หรือว่าจะเป็นในเรื่องของ การเรียนนะคะ ขอให้คุณนะคะ เรียกว่าอาจจะปรึกษาคนรอบข้าง หรือว่าปรึกษาผู้ใหญ่ หรือคนที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ เขาจะมอบในสิ่งที่ ดีๆให้กับคุณนะ ทำให้ตัวคุณเองอะผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายไปได้ด้วยดี มีอะไรปรึกษาคุณแม่ หรือว่าอาจจะเป็น หัวหน้าผู้หญิงนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ชายให้ถ้าเป็นผู้หญิงให้ปรึกษาฝ่ายตรงข้ามนะคะ เขาจะนำสิ่งดีๆมาให้คุณนะ นำเรียกว่าความรู้ความ ปัญหาต่างๆที่คุณมีอยู่อะค่ะ ปรึกษาเขาแล้วคุณจะคลี่คลายลงนะคะ ก็สู้ๆค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกุม สุดท้ายก็ขอ ฝากไว้นะคะ ก็ขอให้ ทุกๆท่านนะผ่านพ้นอุปสรรคในช่วงของโควิดช่วงนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะกับ ชีวิตนะคะในทุกๆด้านสำหรับคนที่ ประสบปัญหาอะไรอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกๆท่านที่อยู่ใน ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะ ให้มีความ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดในครั้งนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชม หากตรงหรือไม่ตรงกับใครต้องขออภัยด้วยค่ะ มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับ Diamond Magic Tarot ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ